หลังจากโตโยต้าเดินเกมในตลาดปิกอัพเมืองไทย พร้อมเปิดตัวเวอร์ชัน GR Sport เพื่อหวังสร้างยอดขายเพิ่มมากขึ้น และแซงหน้าเจ้าตลาดอย่าง Isuzu D-Max แต่ล่าสุด Isuzu ได้ทำการเปิดตัว D-Max 2022 ออกมาแล้วนะครับ พร้อมการเพิ่มออปชั่นใหม่ ดีไซน์ตัวรถใหม่บางจุด และราคาใหม่เช่นกัน เพื่อยึดตำแหน่งเบอร์หนึ่งในตลาดเมืองไทยต่อไป หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแส D-Max Fever ตั้งแต่การเปิดตัว All New รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มจาก Isuzu D-Max V-Cross 4x4 จะมีการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ Double Dimension สีทูโทนดำเทาและ Black Chrome ไฟท้ายใหม่โทนสีเข้มขึ้น มีการ์ดกันชนหน้าใหม่ พร้อมชุดแต่งเทาดำทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง ราวหลังคา บันไดข้างและมือจับประตู ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว พร้อมทำสีเข้ม สำหรับภายในห้องโดยสารจะมาพร้อมดีไซน์ high class and sporty เน้นโทนน้ำตาลดำ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์ใหม่ เดินด้ายด้วยสีน้ำตาล ตกแต่งพวงมาลัยใหม่ แผงข้างประตู ตกแต่งสี Brown Cafe และ Satin Silver พร้อมเทคโนโลยี Coolmax ที่ช่วยลดความร้อนสะสมเบาะคู่หน้า ต่อมาจะเป็นรุ่น Cab 4 Highlander และ Space Cab จะได้กระจังหน้าใหม่เช่นกันนะครับ พร้อมไฟท้ายโทนสีเข้มขึ้น ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว สีทูโทนในรุ่นยกสูง ภายในตกแต่งสีดำ Piano Black และ Satin Chrome แผงข้างประตูตกแต่งใหม่ มีเทคโนโลยี Coolmax ลดความร้อนสะสมของเบาะนั่งคู่หน้า พร้อม AVEC ที่สามารถซับแรงสะเทือน ลดความเมื่อยล้า พร้อมปรับไฟฟ้า8ทิศทางฝั่งคนขับ นอกจากนี้ยังเพิ่มรุ่น LDA เกียร์อัตโนมัติในรุ่น Highlander และ Cab 4 ทั้งยังมีการเพิ่มสีเทาใหม่ทุกรุ่นด้วยนะครับ ในส่วนขุมพลังยังคงเดิมนะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ทั้งหมดจับคู่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาจำหน่ายจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ